สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแต่งหน้า everyday look ของเรานะคะ ก็คือจะเป็น everyday look ที่แบบไม่ได้ตายตัวแต่ว่าก็จะแต่งแนวนี้บ่อยๆนะคะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางของเรานะคะ โอเคเราจะมาเริ่มกันเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ลืมนะคะเราก็จะลงพวกสกินแคร์เนาะอย่างเราใช้ตัวนี้ก่อน ก็คือจะเป็น Smooto Tomato นะคะ ตัวนี้เลย ก็คือคลิปก่อนอะเราก็ทำคลิปแต่งหน้าไปแล้วใช่ไหมก็คืออีกาลี makeup ก็ไปดูได้ในตรงนี้แล้วกันเราใส่เสื้อตัวนี้นะ เหมือนคลิปก่อนเลยก็คือบังเอิญกันต่อมานะคะ เราจะลงเป็นกันแดดของ Biore ค่ะ นะคะต่อมาเราจะใช้เป็นตัวนี้คือดีมากชอบมากนะคะ ก็คือเป็นสมูทโตกันแดดของสมูทโตตัวนี้เลย เราชอบเอามาใช้ทาคอนะคะ คือเราใช้ไปช่วงหนึ่งแล้วแบบคอแบบมันขาวขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบคือตัวนี้มันจะเป็น tone up ไปในตัวด้วยนะคะ ทาได้ทั้งหน้าและตัวเลย แต่ว่าเราทาหน้าแล้วเป็นคราบนะคะ เราก็เลยมาทาพวกคอแทน มานะคะเราก็จะลงเป็น คอนซีลเลอร์ของ สัสินะคะตัวนี้ เราจะลงแบบบริเวณใต้ตานะคะ เป็นแบบสามเหลี่ยมแล้วเราก็ลงตรงคางอย่างนี้ แล้วก็ตรงหน้าผากนิดนึง ปึ๊บเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็ทิ้งให้น้องเซ็ตตัวนะคะ ประมาณแบบ30วิหรือประมาณ1นาทีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นานมันก็จะแบบกลบได้มิดขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ผ่านไปไม่ถึง30วินะคะเราก็จะมาเริ่มเกลี่ยกันเลย ใช้พัฟหรือว่าใช้นิ้วก็ได้นะคะ ส่วนบริเวณตรงใต้ตาเราจะแบบเกลี่ยข้างหลังก่อนนะ ให้แปะข้างหลัง แล้วก็ค่อยไล่มาข้างหน้านะคะ แล้วก็ลงมาแบบเป็นพยายาม เราจะพยายามทำเป็นสามเหลี่ยม ต่อมาสุดท้ายก็ลงไปที่เปลือกตา ตรงนี้ใครจะไม่ทำก็ได้นะคะ แบบเผื่อว่ามันตก แบบตกร่องระหว่างวันอะไรเงี้ย ต่อมาก็ที่หน้าผาก ต่อมานะคะเราก็จะใช้เป็น cushion ของ ODBO ค่ะ เราใช้เป็นเบอร์01นะคะ ก็คือน้องจะหมดแล้วแต่ว่าเราพยายามใช้ให้แบบหมดที่สุดนะคะ ไม่รู้ว่าหมดแล้วคือมันมีอยู่นะทุกคน หมดยังไม่รู้ ยังไม่หมด ก็แตะลงไป ก็จะใช้เป็นอายแชโดว์ของ Pink Fat นะคะ ใช้เป็นสีนี้นะคะ สีชมพูตุ่นๆนิดนึงเนาะ แล้วก็ผสมกับสีนี้ ที่เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ ลงไปที่บริเวณเปลือกตานะคะ แต่ว่าจะลงแค่ปลายนะคะ แล้วก็ไล่มาข้างล่าง ถึงแค่ตรงครึ่งเดียวพอนะคะ ก็จะลงสี ที่เป็นขาวๆนะคะ บริเวณข้างหน้าเปลือกตาตรงนี้ ไล่ไปค่ะ สีตุ่นรอบนี้นะคะ ลงเน้นบริเวณเนี่ย ปลายนะคะ แบบเน้นๆ สีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ลงบริเวณ ตรงนี้ค่ะ มันเป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือเป็น glitter นะคะ ใครมี glitter อะไรก็ใส่ได้เลย เราจะลงบริเวณหัวตานะคะ ไปจนถึงกลางตา เป็นไฮไลท์นะคะ ตรงนี้ ลงบริเวณหัวตานะคะ แล้วก็ไล่ไป ปึ๊บปัดปัดไป เอาใช้สีนี้ เน้นตรงกลางนะคะ แล้วก็ค่อยใช้มือเกลี่ย น้ำตาลที่อ่อนลงมานิดนึงนะคะ ตรงนี้ ลงบริเวณข้างล่างตา แล้วก็ไล่ขึ้นไป บนเปลือกตานะคะ เราจะทาถึงเปลือกตา เอ๊ะ ทาถึงหัวตาเลยค่ะ อายแชโดว์นะคะในการเขียนคิ้วเนาะ เราก็จะใช้เป็นสีนี่กับสีนี้ผสมกัน ใครมีสะดวกใช้ที่เขียนคิ้วก็ใช้ได้เลยนะคะ เราไม่มีที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นอะ เนี่ยนะคะ เป็นแปรง แล้วก็ปัดหัวคิ้ว ไฮไลท์ดั้ง เอ้ย เราจะมา contour ดั้ง เราจะใช้เป็นสีนี้นะคะ สีน้ำตาลเนาะ ลงไปที่ ปุ๊บ ปุ๊บ บริเวณเขาเรียกว่าอะไรอะ ตรงนี้ ตรงหัวตา แต่ว่าตรงนี้แหละ คนทำไมมันไม่ค่อยสวย ปกติเราไม่ถ่ายคิ้วมันก็สวยอยู่นะทำไมอันนี้แต่เราไม่สวย ต่อมาเราก็จะมาใช้ไฮไลท์ของตัวนี้ บริเวณ ปลายจมูกแล้วก็ตรงสันนะคะ ปึ๊บมาบริเวณ ปลายจมูกนะคะ เราอะ สั่งอายไลเนอร์มาแล้วมันแบบไม่มาส่งอะทุกคน เราก็เลยแบบไม่มีอายไลเนอร์ใช้เราก็ใช้เป็น อายแชโดว์สีเข้มเนาะ เราจะใช้เป็น blush นะคะของมากา ยิ้มแล้วก็ลงบริเวณ โหนกแก้ม แล้วก็ตรงกลางจมูกนะคะ เราจะเน้นไปที่โหนกแก้มนะคะไล่ไปถึงขมับเนาะ ลงทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ลงไฮไลท์ที่หัวตานะคะ แล้วก็ไล่แบบไปตาม เขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยส่วนโค้งของตา เดินนิดนึงนะคะก็คือสีชมพูบริเวณนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะสีนี้ผสมกับสีนี้นิดนึง แล้วก็ คนใกล้เสร็จแล้วนะคะต่อมาเราจะมาดัดขนตากัน จะมาใช้ มาสคาร่าของ Maybelline นะคะ 4U2 นะคะ Water Lip Stain นะคะเบอร์01 4U2 You're My Powder เบอร์09ค่ะ เราจะใช้เป็นสามสีนะคะเบอร์03 แตะเนี่ยนะคะแล้วก็ทา นะคะเพราะว่าตัวนี้คือถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวจิ้มจุ่มของมันเลยมันจะตกลงแล้วก็แบบมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นจุดๆอะมันจะไม่เนียนนะคะ ซึ่งปกติไม่ค่อยได้ทำนะคะแต่ว่าถ่ายคลิปก็ทำนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็มาลงแป้งนะคะเราใช้เป็นของสามสี ตัวนี้เลยไม่ใช้นานมากตัวนี้คือใช้ดีจริง เดี๋ยวเราไปดู finish look นะคะว่าจะเป็นยังไง